นิทานเรื่อง กุ๋งกิ๋งปวดฟัน ไปฟังกันเลยค่ะ กุ๋งกิ๋งปวดฟันจังเลย ปวดฟัน ปวดฟัน กุ๋งกิ๋งชอบกินขนมสารพัดลูกอมหลากหลายมากมี กินแล้วไม่ลืมแปรงฟัน เช้าเย็นทุกวันขมีขมัน ถึงบ้านดึกดื่นง่วงนอนพอหัวถึงหมอนหลับปุ๋ยทันที ไม่ได้ล้างหน้าแปรงฟัน กินขนมทั้งวัน จนอิ่มอ้วนพี รุ่งเช้ากุ๋งกิ๋งตื่นมาพลันนึกได้ว่า ลืมแปรงฟันนี่ รีบวิ่งไปส่องกระจกสามสี่ห้าหกอยู่ครบทุกซี่ ไม่แปรงไม่เห็นเป็นไร งั้นแต่นี้ไปเลิกแปรงสักที ก่อนนอนอาบน้ำล้างหน้าขึ้นเตียงห่มผ้าแล้วตับหลับตาปี ตื่นเช้าไม่ยอมแปรงฟัน กินขนมทั้งวันอ่ะฮ่า อร่อยดี วันหนึ่งกุ้งกิ่งปวดฟันร้องไห้ดังลั่น พูดเสียงอู้อี้ โอ้ยโอ้ยอูอวดอันอัง ไอไออินอ้างอาอ้วยอูอี โอ้ยโอ้ยหนูปวดฟันจัง ใครได้ยินบ้าง มาช่วยหนูที แม่รีบวิ่งเข้ามาหากุ๋งกิ่งลูกจ๋าเป็นอะไรคนดี แย่แล้วอ้าปากให้แม่ดูหน่อย แย่แล้วลูกน้อย ทำไมเป็นแบบนี้ ลุกขึ้นแต่งตัวเร็วไว หนูต้องรีบไป หาหมอฟันด่วนจี อาหมอใจดีบอกว่า โอ้โอ หนูจ๋าทำอะไรมานี่ กินขนมและอมลูกกวาดไม่ทำความสะอาดดูแลให้ดี ฟันผุเหงือกบวมอักเสบหนูเลยต้องเจ็บปวดฟันอย่างนี้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวอาหมอช่วยอุดฟันให้ด้วย หนูจะหายดี แต่หนูต้องจำเอาไว้ก่อนกินอะไร ดูให้ถ้วนถี่ ขนมหวานอร่อยอร่อยแต่กินน้อยหน่อยนะจ๊ะคนดี กินแล้วอย่าลืมแปรงฟัน สองครั้งต่อวันจำไว้ให้ดี ฟันขาวสะอาดสดใสยิ้มกว้างอวดใคร ได้เลยทีนี้ กุ๋งกิ๋งรับคำยิ้มร่าหนูขอสัญญาว่านับจากนี้จะขยันแปรงฟันเช้าเย็นหนูหมั่นทำเป็นประจำทุกที กุ๋งกิ๋งไม่ร้องปวดฟันยิ้มได้ทั้งวันอารมณ์ดีดี เห็นไหมฟันขาวสะอาดตา มาสิมามาดูฟันหนูสิ